จับช่อหน้าก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ตัดชุบ พอให้ถ่ายคลิปลูกค้าตัดเองเป็นไม่มาหาพี่เจี๊ยบแล้วไม่ใช่
โอ้นิดนึงนะจ๊ะ
นิ่ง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 อ่า
ค่ะ
โอ้เก่งมากเลย
เก่ง
ช่อหน้าได้แล้วก็ช่อข้างนะคะ เลิกคนนั่งหน่อยนะ
อือหือ อืม
อืม
เวลายักคิ้วขึ้นมาเนี่ยเนื้อ <laughs> ตรงหน้าผากจะแบบไม่หายไปเวลามองตรงเนื้อหน้าผากเยอะ
อืม
โอเค
ถือว่าอยู่นิ่งนะเนี่ย
ช่างกล้องมาด้านนี้หน่อยค่ะช่างกล้อง
ช่างกล้องโอ้โหช่างกล้องเกะกะมากเลยช่างกล้อง
อื ม โอ้ยคุณนายโฮ
มาด้านนี้แล้วนะคะ
ดูเดินนาง
ดูเขาเอียงคอโอ้โหตายแล้ว
นางโอ้โห
เอียงคอสบายสบายนะคะคุณลูกค้า มีแต่คน service
คุณนายโฮ
ไหนขอดูเท่ากันยัง
ทำหน้าตรงๆนะ
มีโค้งหน่อย ตีโค้งนะคะน่าจะได้เล็กเรียวค่ะ
อืม
นิดนึง
ทำหน้าตรงๆเออ
เออเก่งมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อื
โอ
มต้บมือเอาสิ
ตบมือ
โอเค เสร็จแล้วค่ะตัดผมลูกค้าประจำเลยนะคะหน้าใสมาก <laughs> ใครสวยใครสวยยกมือค่ะ ใครสวย <laughs> โอเค